ครับผมเรามาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานเพิ่มเติมตอนนี้ภายในเราก็ ฉาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับผมตอนนี้ก็เพิ่งจะลงสีขาวรองพื้นเสร็จนะครับผมตัวนี้สีนะครับเพื่อทาปรับ พื้นผิวชั้นที่หนึ่งนะครับผมให้เป็นสีขาวจั๊วๆนวลๆนะครับผมตอนนี้ก็ทาเที่ยวที่หนึ่งไปแล้วนะครับผมตอนนี้รอเขาแห้งแล้วก็เดี๋ยวจะลงสีรองพื้นอีกหนึ่งเที่ยวนะครับผมหลังจากนั้นปล่อยแห้งอีกครั้งหนึ่งเราก็จะลงสีจริงนะครับซึ่งสีจริงจะเป็นสี off-white นะครับเป็นสีของเบเยอร์นะครับผม นี่ก็คือระบบไฟฟ้าที่เห็นท่อเหลืองนี่คือระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับผมเราเดินร้อยท่อกับร้อยเฟกเหล็กนะครับ ตัวหลักๆที่เป็นเฟกเหล็กนี่คือเราจะร้อยสำหรับหลอดไฟนะครับแต่ว่าตัวตัว main หลักที่เป็นสาย main ที่มาจากเบรกเกอร์ตู้คัทเอาท์ด้านนอกเนี่ยครับจะมาจากท่อทั้งหมดเลยนะครับผม